ค่ะทุกคนวันนี้โค้ชพี่น้อย อาจารย์เรวดีสุขสรานรมนะคะ ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในซีรีส์ตอนที่ชื่อว่า 5 สเต็ปในการยกระดับพลังงานของพวกเราให้สูงขึ้น วันนี้นะคะจะมาถึงสเต็ปที่ 2 แล้วล่ะค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าความถี่หรือว่าคลื่นพลังงานของเรามีความถี่ที่ต่ำเราจะมีสเต็ปที่ 2 ในการใช้ยกพลังงานของเราอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยนั่นก็คือการใช้จินตนาการค่ะ ดังคำพูดของไอน์สไตน์ที่ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ถ้าไม่มีจินตนาการความรู้ต่างๆ ซึ่งเป็นความสำเร็จทางวิทยาการนวัตกรรมต่างๆของโลกเนี่ยก็จะไม่มีจินตนาการจึงเป็นเครื่องมือสำคัญนะคะ ในการยกระดับพลังงานของเรา เราจะต้องยกระดับพลังงานของเราอยู่เสมอ เหมือนกับการที่เราปลูกพืชต่างๆอะค่ะ การรดน้ำพรวนดิน เป็นการฟูมฟักดูแลให้ต้นไม้เติบโต ชั้นใดก็ฉันนั้น การจินตนาการก็เป็นเครื่องมือรดน้ำพรวนดิน ให้เป้าหมายของเราเติบโตได้เช่นกัน เพราะจิตใต้สำนึกของเราไม่รู้ความแตกต่างนะคะว่าในขณะที่เราจินตนาการนั้น มันเป็นภาพที่อยู่ในความเป็นจริงในโลกสามมิติ หรือว่ามันเป็นในจินตนาการของเราเท่านั้นหรือกุญแจสำคัญในการจินตนาการนั่นก็คือความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกที่สมจริง ตอนนี้มาทดสอบดูค่ะ ว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันสมจริงหรือไม่ โดยการจินตนาการถึงมะนาวนะคะ เราหั่นมะนาวมาซีกหนึ่ง แล้วบีบมะนาวลงที่ปากของเรา ดูนะคะว่าความรู้สึกของเราเป็นยังไง น้ำลายเราสอหรือเปล่า อันนี้คือทำในจินตนาการนะคะ และกุญแจความรู้สึกที่ว่านี้ย่อยลงไปก็คือ เราต้องรู้สึกให้ได้ถึงประสาทรับรู้ทั้ง 5 เลยนะคะ เห็นภาพมะนาวว่าสมจริงเนี่ยมันเป็นสีอะไร ขนาดเท่าไหร่นะคะ รสชาติของมันกลิ่นของมันเป็นแบบไหน สัมผัสเวลาเราสัมผัสมันเป็นแบบไหน ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันมีเสียงนะคะ อย่างเช่นทะเลเสียงของมันเป็นแบบไหน เราต้องรู้สึกให้ได้ด้วยค่ะ ประเด็นก็คือเราต้องรู้สึกสมจริงให้ได้ ในสิ่งที่เราอยากจะมี อยากจะเป็นสถานที่ที่เราอยากจะไป บ้านที่เราอยากจะได้ หรือว่ารถยนต์ที่เราอยากจะขับ สมมติว่าวันนี้เราเป็นคนคนนั้นแล้ว เรามีสังคมแบบนั้น เรามีรูปแบบชีวิตไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการได้ ต้องการมี ต้องการเป็น เราจะรู้สึกแบบไหนคะ เราจะได้ยินเสียงอะไรที่อยู่ข้างหูเรา เราจะสัมผัสกับสิ่งต่างๆในแบบไหนคะ คนในสังคมของเราจะเป็นใครบ้างคะ ในทางประสาทวิทยา ขณะที่เราคิดขณะที่เรารู้สึก นิวรอนในสมองของเรากำลังสร้างโครงข่าย fire together wire together หรือว่ายิงกันจับเชื่อมกัน ด้วยความถี่ของความรู้สึกนั้นอยู่ และด้วยความรู้สึกที่มีความสุข นั่นมันคือการทำงานของฮอร์โมนความสุขที่ถูกหลั่งออกมาค่ะ พอเรารู้สึกสมจริง ฮอร์โมนความสุขไม่ว่าจะเป็นเอนโดรฟิน โดพามีน มันกำลังทำงานให้ความสุขเรานั่นเอง
อับราฮัม ฮิกส์นะคะหนึ่งในกูรูด้านกฎแรงดึงดูดคนสำคัญคนหนึ่งนะคะ บอกว่าส่วนที่สำคัญที่สุดของมนุษย์นะคะ ไม่ใช่การเกิดมาแล้วมีอวัยวะครบ 32 ประการนะคะ ส่วนสำคัญที่สุดของเราคือส่วนที่มองไม่เห็นค่ะ นั่นก็คือพลังจิตที่อยู่ในคลื่นความถี่ระดับสูง คลื่นความถี่ระดับสูงของจิตของเราเนี่ย มันจะสามารถดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตเราได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นการยกคลื่นพลังงานของเราเนี่ยเขาบอกว่าให้หาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรามีความรู้สึกที่มีความสุข ตรึงความรู้สึกเราไว้กับสิ่งนั้น นั่นแหละจะเป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถได้สิ่งต่างเข้ามาในชีวิต เพราะคลื่นพลังงานที่อยู่ในระดับสูงแล้วของเรา มันก็คือจะไปดึงดูดสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในระดับสูง อยู่ในระดับเดียวกันเข้ามาสู่ชีวิตเรา เมื่อเป้าหมายความเป็นอยู่ในชีวิตที่ดีกว่าปัจจุบันเนี่ย มันอยู่ในอนาคตใช่ไหมคะ ดังนั้นเครื่องมือการจินตนาการ
อนาคตมันจึงสำคัญค่ะ เราจะสามารถดึงอนาคตให้มาเกิดความรู้สึกในปัจจุบันได้ เมื่อเราทำแบบนั้นได้ ซ้ำๆทีๆนะคะ หัวใจของเราที่มันเป็นแหล่งผลิตสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่นะคะ จะแผ่ออกไปความถี่นี้จะไปอยู่ในระนาบเดียวกันกับความถี่ของเป้าหมายของเราที่เราต้องการจะได้ นี่แหละค่ะสิ่งที่เขาเรียกว่าโลกภายในของเราจะสะท้อนออกมาเป็นโลกภายนอก จินตนาการจึงเป็นเครื่องมือทรงพลังที่สามารถยกระดับพลังงานของเราได้ ทีนี้มาถึง step ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็คือว่ายกระดับพลังงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะจำเป็นต้องอาศัยสติช่วยพอสมควรค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่นะคะที่เรารู้สึกว่าเรามีอารมณ์ดิ่ง อารมณ์ down หรือมีความรู้สึกอยู่ในแดนลบอะค่ะ เราต้องสามารถจับตัวเองให้ทัน แล้วถามตัวเองค่ะว่า ความคิดที่ดีกว่าความคิดนี้คืออะไร เพราะว่าความคิดที่ดีมันจะนำมาซึ่งความรู้สึกอารมณ์ที่ดี และเทคนิคอีกอย่างนะคะในทาง coaching ที่เราใช้กับลูกค้าบ่อยๆ เวลาเขามีอารมณ์เชิงลบนะคะ ก็คือการ break state ค่ะ บางทีเราก็ใช้สภาวะทางร่างกายนะคะ โดยให้เขาเปลี่ยนอิริยาบถค่ะ เช่น ถ้าเกิดว่าเรากำลังอยู่ใน session coaching แล้วเขาเกิดมีอารมณ์เชิงลบเนี้ยค่ะ เราจะหยุด session coaching ก่อน แล้วก็ให้เขาออกไปเดินสูดอากาศ ถ้างานของเขาที่บริษัทหรือว่าธุรกิจของเขาเนี่ยกำลังเครียดนะคะ ก็แนะนำให้เขาพักร้อน ไม่ว่าจะไปเที่ยวนะคะ หรือว่าถ้าดีกว่านั้นก็ใช้วิธีการสงบสติอารมณ์ ใช้ลมหายใจค่ะ หยุดไปทำสมาธิ 5 วัน 7 วัน อันนั้นจะดีมากเลยค่ะ เพราะความสงบสุขที่ได้จากสมาธิเนี่ยนะคะ เป็นการยกระดับสภาวะอารมณ์ขึ้นไปสูงสุดเลยนะคะ ก็คือสภาวะที่เรามีความถี่ 500 600 นะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือมันจะเป็นสภาวะการรู้แจ้ง ซึ่งนอกจากจะยกระดับอารมณ์ขึ้นไปสูงได้แล้วเนี่ย เรายังจะสามารถเชื่อมต่อกับมหาปัญญานะคะ ถ้าเรามีปัญหามีความท้าทายอะไรอยู่เนี่ย บางทีนะคะ เราจะเกิดอาการปิ๊งแวบค่ะ ช่องทางหรือว่าวิธีการในการแก้ไขก้าวข้ามปัญหานั้นๆเนี่ย มันจะมาหาเราในช่วงจังหวะแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็น2 step 2 ขั้นตอนในการที่ยกระดับพลังงานของเราให้สูงขึ้นนะคะ ก็คือการใช้ visualization หรือว่าการจินตนาการ และก็การยกระดับสภาวะอารมณ์นะคะ ด้วยการใช้ทั้งการยกระดับความคิด การเปลี่ยนสภาวะทางร่างกาย แล้วก็การใช้สมาธิ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกนะคะ ดูย้อนได้นะคะ เราทำไปแล้ว 2 EP นะคะ ในซีรีส์นี้ และเนื้อหาอื่นๆนะคะ ในช่องอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อการพัฒนาตัวเอง และถ้าต้องการเข้าร่วมกลุ่มการพัฒนาตัวเอง ทั้งทางกายจิต แล้วก็วิญญาณ Oneness Development นะคะ กลุ่ม Facebook โค้ชพี่น้อยจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description สามารถคลิกเข้าร่วมได้ฟรีนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บายค่ะ
คุยกับอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็จะมาโค้ชในเรื่องของ mindset ของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้ ไม่เคยว่าจะได้รับสิ่งนี้แล้วไม่เคยจะเหมือนกับว่ามันได้ปลดปล่อยความคิดนะคะทำให้เรารู้สึกโล่งแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีพลังในการที่จะดำเนินการกับชีวิตของเรา ซึ่งเราก็ทำไปด้วยความ ใส่ใจมุ่งมั่นอดทน แต่เราต้องคิดตลอดเวลาว่าทำไมมันต้องเป็นฉันทำไมต้องเกิดอะไรขึ้นกับฉันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอโค้ชได้มาแนะนำวิธีการคิด หรือว่าเติมพลังให้เราเนี่ยค่ะเราก็จะมีความรู้สึกที่จะมีการคิดเป็นขบวนการจะเลือกได้ว่าเราจะคิดในตรงไหนอะค่ะคิดจะลบหรือว่าจะบวกได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้เรารู้จักมีความคิดที่ดีขึ้น ตรงนี้นะคะสำคัญการปรับว่าจะคิดลบหรือว่าคิดบวก เรามีสมาธิแล้วก็มีพลังในตัวเองนะคะ ที่จะดำเนินกับชีวิต